สำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย บ้านเกิดเมืองนอนจะทุกข์จะร้อนก็บ้านของเรา แต่นานเนาบ้านเราด้อยการ ศึกษา ร่วมกันเพื่อพัฒนา เยาวชนได้มีวิชาสำเร็จกลับมาพัฒนาบ้านเกิด สำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย สร้างคุณธรรมค้ำจุนสังคมในวันข้างหน้า รวมสร้างสรรค์จริยธรรมสู่ความสดใส อนาคตงดงามวิไล น้ำใจไม่ให้เหือดหายคือสายใยแห่งความดีงาม สำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เพื่อแผ่นดินไทยสำนึกกันไว้ในความทรงจำส่องนำทางชี้นำให้เธอก้าวไป ปลูกฝังรักกันเข้าไว้ ด้วยสายใยแห่งความสัมพันธ์คือพืชพันธุ์ของแผ่นดิน กาเซลากีตอ คือปะดอดียอตือพยังกีตอลาเฮ มันยาดีระยะไทย สำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย <laughs> รักบ้านเกิด
ครับผม
เป็นเพลงที่เขียนไว้โดยสำนึกนะฮะคือมนุษย์เราเนี่ยจะอยู่บ้านเกิดเมืองนอนตรงไหนประเทศไหนต้องรักตรงนั้น
ใช่แล้วครับ
ก็เหมือนคนไทยแหละครับ ก็เราเกิดในเมืองไทยเราบอกว่าเราเป็นคนไทยเราต้องรักประเทศไทย
ใช่
ไม่ใช่ไปรักประเทศนู้นประเทศนี้หรือ
ใช่ต้องมีสำนึกดี
ใช่ครับหรือว่าไปเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นเข้ามายึดครองประเทศเรา
ๆครับ
ไอ้ตรงนี้ไร้สำนึก
ใช่
ไร้สำนึกรักบ้านเกิดแม้เมื่อกี้จริยธรรมหลุดนะหลุดแต่ขี้เกียจที่จะต้องมาเอาใหม่เดี๋ยวจะรู้สึกว่าเอ๊ะต้องเอาใหม่กันบ่อยๆ
ใช่แล้วครับ
เราเคยนะฮะ มีอยู่เพลงหนึ่ง เอาใหม่เลย
อืม
ใช่ไหมครับเอาใหม่เลยขึ้นมากลายเป็นว่าได้แถมไปอีกครึ่งเพลงแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเป็นอะไรที่มัน feel feel หรืออารมณ์อารมณ์มันชัดๆรายการของแฮมเมอร์นี่มีเสียงหัวเราะด้วย
ครับ
มีรอยยิ้มด้วยเป็นความรู้สึกจริงใจที่คนพูดมามากมายเนี่ยนะครับเราไม่รู้หรอก
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าเราก็เป็นไปโดยธรรมชาติของเรา
ครับผม
แต่ความรู้สึกของคนที่เล็งเห็นมองเห็น ก็ยังมีสำนึกคิดได้นะฮะว่าพวกเรามาทำประโยชน์ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดไปกริยาทั้งหมดมันเลยเป็นธรรมชาติของมัน
ครับผม
ลืมไปหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีกล้องเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านแต่ก็ต้องระวังคำพูดที่มันอาจจะดุดันเกินไป
ใช่ ใช่แล้วครับ
นะครับ
แต่คนเราครับคนเรามนุษย์เราทุกๆคนแหละครับมันจะต้องมี มีโลภมีโกรธมีหลงธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นจะให้เราแบบเราใจเย็นเห็นสภาวะคนนู้นคนนี้
ถูกต้องครับ
เห็นในพวกที่มันกำลังทำร้ายประเทศแล้วเราจะนิ่งเฉยยิ้มรักชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้
ก็เขาบอก ความดีนั้นอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ ของ คุณ
ใช่
นี่เราแบบลูกทุ่งนะฮะ
ครับผม
ของคุณครับ
ใช่
มันอยู่ที่ใจของใครของมัน
มันต้องคิดก่อนคิดที่หัวใจก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดดีก่อนนั่นแหละมันถึงจะกระทำออกมาเป็นสิ่งดีๆนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นฝากกันไว้ในทุกๆเรื่องครับในสังคมไทยเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีเราก็จงมองเห็นว่ามันไม่ดีแล้วก็จงคิดสมัยและปรับสมัยให้มันเป็นสิ่งดี
ก็รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ทำไม่ดีซ้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องกันมาคนต่อมาก็ทำซ้ำๆ
อืม ใช่แล้วครับ
ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดีอันนี้เป็นเป็นเจตนาร้ายจริงๆ
ใช่แล้วครับ
คือเจตนาร้ายอย่างมากฮะ
อืม
ไม่ดีก็จะทำไม่ดีไอ้สิ่งที่ดีฉันจะไม่ทำ
ใช่แล้วครับ ครับ ถ้าไอคนที่คิดแต่จะทำว่า ไอเรื่องดีเราไม่ทำจะทำแต่สิ่งไม่ดีไม่ดีไม่ดีเขาเรียกว่าคนชั่วครับ
อ้าวก็ใช่สิเขาบอกเราเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเอาด้วยกันไว้สำหรับตัวเองบ้างดิช่างมันเถอะคนอื่นน่ะเพราะอะไรการลงทุนมันก็ต้องเผื่อตัวเองเว้ย
อืม ใช่ อืม
บางครั้งการทำงานให้สังคมอย่าเผื่อตัวเองมากเพราะเราต้องอยู่คู่กับสังคม
ใช่ ใช่แล้วครับ
นั่นแหละให้สังคมเขามีไว้แล้วเราจะได้ใช้กับเขา
ครับผม เพราะว่าเราจริงๆแล้วเป็นคนของสังคมแล้วเรามีหน้าที่ที่จะให้ทำต้องทำให้สังคมก่อนและสังคมเห็นแล้วถึงจะคืนสิ่งต่างๆให้กับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกไว้ว่าเพลงเปิดใจให้กันเนี่ยเราต้องเริ่มจากเรารักเราให้ความรักกับคนอย่างจริงจังก่อนจริงใจ
ก็ถูกฮะ ถูกครับ ถูกครับ คือมันต้องรู้สึกที่เราก่อนสามสิบห้าปีเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่แบบว่าทำมารักรักแต่พอเวลาเบื้องหลังแล้วโหมันคล้ายๆว่าทั้งหลังนี่เหมือนทิ่มแทงเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณบอกเป็นงานชิ้นแรกในรอบสามสิบห้าปีของแฮมเมอร์คือสามสิบห้าปีเราสะสม
มันเรามาคบปีนี้ไงเรามาคบปีนี้
เราสะสมเรารู้สึกแล้วว่าสิ่งที่เราแสดงออกต่อสังคม
อืม
เราให้ความรู้สึก ท้ายที่สุดเรารู้ว่าเรารักในสิ่งนั้นเราเข้าใจในทุกสิ่ง
ใช่ อืม
เราจึงมาด้วยความรัก
ใช่
แล้วมาเพื่อเพราะว่าห่วงใยท้ายสุดมาเพื่อสร้างสรรค์สายใยสายสัมพันธ์
ห่วงใย เพื่อให้สบายใจนั่นแหละอยากเห็นทุกคนสบายใจ
ญาติพี่น้องกับพวกเรา มันก็จะยืนยงในสัมพันธภาพ
ใช่แล้วครับ
มันเป็นเรื่องดีที่ควรจะพูดถึงควรจะร้องถึง
ครับผม
นะครับ
แล้วก็จะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเดินทางของแฮมเมอร์ช่วงนี้ก็จะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นหลายหลายที่ที่เราไปนะครับ
ครับ อือฮึ
พี่น้องต่างๆที่เข้ามาชมก็ชมจากรายการนี้กันเยอะนะครับแล้วก็มามาทักทายมาอะไรกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจพยายามพวกเรานะครับพี่น้องที่เป็นแฟนแฮมเมอร์ไม่ว่าจะจะอยู่ตรงไหนเนี่ยพอเห็นว่ารู้ข่าวเห็นป้ายเห็นแฮมเมอร์เนี่ยโทรมาถามก่อนแล้วบ้างบางทีก็เตรียมตัวแล้วที่จะเข้าไปชมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือสิ่งเดียวแหละครับที่ทำให้พวกเราเดินได้ศิลปินนั้นเดินได้แล้วก็มีความอบอุ่นในการที่เราจะเดินไปในเส้นทางต่างๆเพราะฉะนั้นกำลังใจนั้นสำคัญมาก
ก็ชมเชยด้วยนะ เขาจะบอก ทุกคนเขาบอกว่าแอบให้กำลังใจอยู่ตลอดดูคุณอยู่ไม่ต้องแอบให้หรอกครับ
เออไม่ต้องแอบครับการการทำให้
คือให้ให้เต็มๆฮะ
การถ้าจะให้เขาเนี่ยแล้วให้สิ่งดีๆก็เต็มเต็ม
พอกำลังใจมาหนักๆเราจะได้รับเหมือนโกฟุตบอลฮะต้องรับแม่นไม่งั้นมันไปข้างหลังครับ
เออก็เหมือนเหมือนเราไปอยู่ริมถนนอย่างเงี้ย
ครับ
เรากำลังไปต่อต้านรัฐบาลไปชุมนุมเราไปเรียกร้องสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยเนี่ยบางคนก็โทรมาบอกเขาจะแอบอย่างนี้
ครับ แอบแอบ
แอบให้กำลังใจอยู่นะอย่างนู้นอย่างเงี้ยความจริงไม่ต้องแอบไง
ครับมันเป็นวาทะสำนวนนะคุณคล้ายๆกันนี่เลยเขาอยู่ข้างหลังเขาไม่ได้มาด้วยแต่แอบ
ใช่รู้แล้ว แต่ว่าติดตามตลอด
ใช่
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือเปิดใจให้กันนั่นแหละ
ครับผม
บอกตรงๆแต่ไม่ต้องแอบหรอกครับออกมาบอกผมให้กำลังใจคุณ
อ่า
พี่ให้กำลังใจน้อง ฉันให้กำลังใจเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับผม